สวัสดีครับ แนวข้อสอบอุปมาอุปไมย ข้อนี้นะครับเราก็ต้องมองนะครับลักษณะของ อะไรครับถนนเนี่ยก็จะเป็นไงครับอยู่ติดพื้นนะครับ แล้วก็ทางด่วน ก็จะอยู่ตรงกันข้ามนั่นก็คือ ไม่ติดพื้นนะครับถนนทางด่วน นะครับ ถนนอยู่ติดพื้นทางด่วนก็อยู่ไม่ติดพื้นนะครับ ซึ่งเสมือนกับอะไรครับ เสมือนกับ ทางม้าลายและก็สะพานลอยนะครับซึ่งมีลักษณะ สัมพันธ์นะครับกับโจทย์นั่นก็คือทางม้าลายเนี่ยก็ จะอยู่อะไรครับอยู่บนพื้นใช่ไหมครับแล้วก็สะพานลอยเนี่ยก็จะอยู่ ไม่ติดพื้นนะครับคำตอบก็จะตรงกับข้อขอ ข้อนี้นะครับ เราก็จะใช้นะครับไทย ช้างนะครับนั่นก็คืออะไรครับเรื่องของสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ช้างนะครับ คือสัญลักษณ์ของไทยนะก็เสมือนกับอะไรครับ เสมือนกับ สหรัฐอเมริกานะครับที่มีนกอินทรีเป็นสัญลักษณ์นะครับเพราะฉะนั้น คำตอบก็จะตรงกับข้อขอนะครับนั่นก็คือ นกอินทรีเป็นสัญลักษณ์ของสหรัฐอเมริกา โจทย์ข้อนี้นะกำหนดคำว่าทำงานและรายได้ นะครับ ความสัมพันธ์ที่ได้นะครับนั่นก็คืออะไรครับ เราต้องทำงาน แต่ไม่มีรายได้นะครับเพราะฉะนั้น ทำงานนะครับแล้วก็มีรายได้ก็จะมีความสัมพันธ์กับอะไรครับ ความสัมพันธ์กับข้อก่อนะครับนั่นก็คือ เมื่อเราเรียนนะครับเราก็ต้องมีความรู้นะครับ ข้อต่อมาครับวิศวกรอาคารมีความสัมพันธ์กันอย่างไร อ่าเราก็พอจะทราบได้นะครับว่าวิศวกรเนี่ย ทำงานอะไรครับทำงาน เกี่ยวกับอาคารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูครับตัวเลือกที่มีความสัมพันธ์นะกับโจทย์ที่ให้มานะครับนั่นก็คือ คำตอบที่ได้ก็จะตรงกับข้อ ขอ ไปรษณีย์ทำงานเกี่ยวกับจดหมาย ข้อนี้นะครับโจทย์กำหนดคำว่าเรือและก็คำว่าสมอนะครับและก็ให้เราหาความสัมพันธ์นะครับรถ นะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับความสัมพันธ์ที่ได้นะนั่นก็คือ เรือนะครับต้องใช้ สมอ สมอนะครับเพื่อที่จะทำให้เรือ หยุดนิ่ง นะครับหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีความสอดคล้องกับรถนะครับต้องใช้ต้องใช้อะไรครับ ต้องใช้ รถต้องใช้นะครับต้องใช้เบรกมือนะครับ เพื่อที่จะทำให้รถหยุดนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบ ที่มีความสัมพันธ์นั่นก็คือ รถนะครับต้องใช้เบรกมือนะครับในการที่จะทำให้รถหยุดนิ่งนะครับคำตอบก็จะ ข้อกอนะครับ ซึ่งถ้าเราเบรกเนี่ยก็ไม่หยุดนะครับไม่หยุดนิ่งนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์ ให้คำว่าปืนและธนูมานะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างปืนและธนูนะครับนั่นก็คือ นะครับปืนเนี่ยก็จะเป็นอาวุธอะไรครับ สมัยใหม่ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ธนูเนี่ยก็เป็นอาวุธสมัย โบราณ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวเลือกของเราก็ต้องมีความสอดคล้องนะครับคำหน้าเนี่ยก็เป็นอาวุธที่ทันสมัยใช่ไหมครับ คำหลังเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะโบราณหน่อยนะว่าสิ่งที่ โบราณนะครับเก่าเก่าแก่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่สอดคล้องนะครับกับ ข้อนี้นะครับนั่นก็คือข้องอนะครับนาฬิกาข้อมือ และนาฬิกาทรายนะครับ เราจะเห็นได้ว่านาฬิกาข้อมือนะครับก็ทันสมัยหน่อยนะครับ ส่วนนาฬิกาทรายเนี่ยก็จะเป็นอะไรครับโบราณนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์ให้คำว่าม้าและก็คำว่าล่อ นะครับเราต้องหาความสัมพันธ์นะครับระหว่างม้าและก็ล่อให้ได้ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นไง ล่อเนี่ยเกิดจากอะไรครับก็เป็นสัตว์ผสมใช่ไหมครับระหว่างม้า กับลา นะครับอ่าก็กลายเป็นล่อ ใช่ไหมครับอ่าอาจจะมองในลักษณะของอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่ผสมใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ สัตว์หลักแล้วก็สัตว์ผสมนะครับมองอย่างนั้นก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่มีความ สอดคล้องกันนะครับนั่นก็คือ อะไรครับ สีแดง นะครับและก็สีส้มนะครับ สีแดงอันนี้ก็เป็นสีหลักใช่ไหมครับ แต่ว่าสีส้มเนี่ยก็เกิดจากการผสมระหว่างสีแดงแล้วก็สีเหลือง นะครับคำตอบข้อนี้จึงตอบข้อคอ ข้อนี้นะครับโจทย์ให้คำว่าปรนัยและอัตนัย นะครับ ปรนัยและอัตนัยมีความสำคัญกันอย่างไรนะครับ ว่าเราพอจะทราบนะครับว่า ปรนัยเนี่ยก็เป็นข้อสอบที่ต้องเลือกใช่ไหมครับอ่าต้องเลือก ซึ่งเป็นข้อสอบช้อยนะครับ อัตนัยเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบในลักษณะอะไรครับเขียนบรรยาย นะเขียนบรรยาย หรือว่าอธิบายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่สอดคล้องกับข้อนี้นะครับนั่นก็คือ ข้อขอนะครับปรนัยก็จะเป็น ข้อสอบที่ต้องเลือกนะครับ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงใช่ไหมครับแล้วก็อัตนัยเนี่ย ก็จะเป็นข้อสอบที่ เขียนบรรยายนะครับหรือว่าต้องอธิบาย ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับ คำตอบก็จะตอบข้อขอนะครับ ข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็น นะครับ โจทย์ข้อนี้นะกำหนดคำว่าอีสานนะครับแล้วก็คำว่าสระบุรีนะครับเราต้องหาความสัมพันธ์ให้ได้นะครับ ซึ่งความสัมพันธ์ที่ได้นะครับนั่นก็คือ เราจะไปอีสานใช่ไหมครับอ่าเราจะไปอีสาน ก็ต้องผ่าน สระบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่มีความสอดคล้องกันนั่นก็คือ ถ้าเราจะไปภาคใต้นะครับเราก็ต้องผ่าน ประจวบ นะครับ คำตอบก็จะตรงกับข้อกอ จะไปอีสานต้องผ่านสระบุรีจะไปภาคใต้ก็ต้อง ผ่านประจวบนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์กำหนดคำว่าหินและก็คำว่าดินนะครับ ความสัมพันธ์ที่ได้นะครับนั่นก็คือ หินนะครับ ย่อยสลายกลายเป็นดิน ตัวเลือกที่มีความสอดคล้อง นะครับกับที่โจทย์ให้มานั่นก็คือ ซากสัตว์นะครับ ย่อยสลายกลายเป็น ปุ๋ย นะครับคำตอบก็จะตรงกับข้องอนะครับ